นั่งด้วยก็ได้ครับนั่งด้วยก็ได้
ครับ
บรรยากาศ
<laughs>
วันนี้ไป พอได้ใบพอได้ใบสมัครแล้วเนี่ยไปเปิดบัญชี
ยังไม่ได้พูดคำ
ค่ะ
ธนาคาร
บันทึกถ้อยคำมียังมีที่
แล้วก็
เขียนมายัง
ของธนาคารอะไรก็ได้
ถ้อยคำยัง
ครับ ที่ไหนก็เรา เขาก็แต่ถ้อยคำ
แล้วก็ เงินจะเข้าเงินที่จะใช้จ่ายในการถอนออกมาก็มันก็จะมี statement ในนั้นว่ามันเป็นค่าอะไรค่าอะไร
มีสมุดค่ะ
ตอนนี้ถอนสมมติถอนหมื่นหนึ่งก็ ถอนเจ็ดพันแปดพันมันก็จะ
ค่ะ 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 อันนี้ หลักฐานที่นำมา ส่วนหนึ่งค่ะ ก็
สมมติว่าเจ้าหนึ่งเขาเอารถวิ่งให้เราใช่ไหมล่ะ
ก็ปกติอยู่ทุกวัน
สองหมื่นห้าอย่างเงี้ยเราที่จ่ายเวลาเขาเปิดบัญชีดู
เปิดทำงานทุกวัน
statement ประกอบด้วย
กระแส
สอง
กลับมาเสร็จแล้วต้องไปติดเราต้องไปประกัน
รวมอยู่ประมาณสิบหกคน ซึ่งซึ่งต้องเรียกมาสอบมา มาถาม มาชี้คนเนี่ยทำผิดเยอะๆก็ เขามีมติให้ดำเนินคดีผมก็เลยว่าเป็นโอกาสดีที่พอมายื่นใบสมัครปุ๊บเนี่ยผมก็จะเรียนชี้แจงเลยหนึ่งผู้สมัครนะให้แต่งตั้งสมุดบัญชีเลยนะเพราะว่าเขาค่าสมัครมันเกิดค่าใช้จ่ายมันเกิดตั้งแต่วันนี้แล้ว อย่างเช่นค่าสมัครค่ารูปถ่ายค่าใบรับรองแพทย์ค่าน้ำมันอะไรก็ตามแต่มันเกิดแล้วทีนี้ การใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันจะต้องผ่านบัญชี เขากำหนดไว้ที่ล้านห้าไม่เกินล้านห้าใช่ไหมครับเรา วันนี้มีเขาออกใบ ใบสมัครแล้วเนี่ยว่าเป็นเบอร์อะไรเป็นผู้สมัครแล้วเนี่ยเอาใบเนี้ย ไปขอเปิดบัญชีเงินฝากกระแสรายวันไว้ ที่ธนาคารพาณิชย์ ที่ที่ห้างเนี่ยนะครับพอเอาเงินไปเข้าเสร็จแล้วนะจะเข้ากี่หมื่นก็แล้วแต่ นะครับ แล้วให้แต่งตั้งสมุดบัญชีเพราะการทำบัญชีเนี่ย ผู้สมัครทุกคนจะต้องทำแล้วก็เวลาประกาศผลแล้วภายในเก้าสิบวันเนี่ยจะต้องรวบรวมบัญชีมายื่นที่กกตแล้วทีนี้ พอค่าใช้จ่ายใช้ผ่านธนาคาร แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันเกิดตั้งแต่วันนี้ผู้ที่ รับผิดชอบเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายก็คือให้ผู้สมัครตั้งบัญชีสมุดบัญชีขึ้นมา เป็นคนอะไรก็ตามแต่เป็นคนไหนก็ตามแต่ที่มีความรู้ทางบัญชีแล้วก็ให้มาดำเนินการให้เราในเรื่องนี้เรื่องของผู้สมัครนี่นะ มันจะได้ไม่ต้องไปขาดตกบกพร่องไปตกหล่นแล้วไปจ่ายเงินเอาคนนอกโดยไม่ผ่านธนาคารอะไรเงี้ย เวลา ใช้จ่ายเลือกตั้งเสร็จอะ เวลาเราไปถอนมาเนี่ย statement มันจะขึ้นเรียงบอกเลยแต่ทีนี้เขาห้ามถือเงินสดเกินสองแสน ก็คือถอนมาได้อย่าไปถอนเกินสองแสนห้าสามแสนอะไรเงี้ยเขาให้ถอนได้มา ใส่ในกระเป๋าได้เนี่ยไม่เกินสองแสนแล้วก็ถ้าจ่าย ถ้าจ่ายให้ค่ารถค่าอะไรเนี่ย ถ้าไม่เกินสองหมื่นเนี่ย จ่ายเงินสดไปได้เลย
สวัสดีพี่
จ่ายเงินสดไปได้เลยแล้วก็ขอใบเสร็จเข้ามาถ้าใบเสร็จไม่ได้ก็เขียนใบรับรองแพทย์มาให้สมุดรวมไว้รวมไว้
จริงจริงพี่ สมัครแล้วนะ
แต่ถ้าจ่ายเกินสองหมื่น
พามาสมัครแล้ว
ขึ้นไป
ยาวยาว
เขียนเช็ค เขาก็ไปขึ้นเช็คจากเงินฝากที่เราไปเข้าไว้ใน
ใครอ่ะ
พอไปถอนปุ๊บมา
เออ
statement มันจะเรียงเรียงเรียงมันง่าย
อ่าเนี่ยผมพามาสมัคร
มันไม่ยากอะไรเลย อย่าให้พลาดเรื่องง่ายๆ
แล้วก็ ครับครับพี่ มีอะไรก็โทรนะ
ได้ครับ
มาติ